พูดดี
<laughs> ไม่มีเปิดเหรอ
นะใช่
เปิดว่า
เอาสวัสดีจริงลืมไปแล้วเนี่ย
ไม่ลืมนะ
อ่ะพูดดิ
ก็กราบสวัสดีครับ <laughs> ก็กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ช่อง
MiNi KnNk และ
ชา
ชาอะไรแล้วชาเขียว
ชานม ชานมไข่มุก
ดีๆพี่พี ก็ไปดิไปมาไปทาง อ่ะถูกแล้ว
อ้าว
อะไรเนี่ย
พี่ต้องพูดมากกว่าไหม ชาไทย
ชานมชาเย็นชา ไป
ชาไทย อร่อย
ไม่ ไหนอะ ไม่แบตหมด เยี่ยม แปนอื่นดี เฮ้ย แจ้งว่ะ
ไม่ได้
เนาะ
ได้ของฟรีเฉย
ใครเข้ามา
มีคนเข้ามาแบบไม่ได้
ไม่ได้นัดหมาย
เชิญ
ไม่ได้เจอเลย ใครวะ
ต้นหนาวปะ
ใช่ต้นน้ำ อะไร
โอ้โห โอ้
ไม่ต้องเลยไปไกลๆเลยอย่ามาแย่ง นะ
ว่าเราออกไปจากที่นี่ดีกว่า
ทำไม พี่แล้วนึงจะไปบอกว่าจะสร้างบ้านตรงไหน
ตรงไหนตรงไหน
มาก่อนไหม
แบบไม่โหลดอ่ะ เอาแบบลึกเกินก่อนอ่ะ พิกัดก็ไม่เปิด
ก็เปิดเซ่ นี่นะ จะสร้างบ้านในนี้นะ
การสร้างบ้านเราต้องปรับเร็ว
เว้ยโทษทีจะสร้างบ้านในนี้นะ โอเค
ๆไม่โอเคเท่าไหร่ โอเคโอเค ไม่โอเคเท่าไหร่แต่ก็โอเค
ต้นน้ำไปไหนวะ ต้นน้ำไปไหน กลับมาที่เกิดดิ เมื่อกี้เสียงหายไม่มา
ทุกคนอยู่ไหนกัน
ตัดไม้อยู่จะไป
คือจ้าพิกัด
ขุดถ่านไปเลยนะ
พิกัด -5กับ
เอา เดี๋ยวพี่พี
-5 -80
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
ทำไม
เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวให้ดูในคลิปละกัน
-5 -80
เกิดอะไรขึ้นวะ
อ๋อพี่ลงมอสอ๋อถ้ากดชีทแล้วมันจะไอ้นี่มันจะตัดต้นไม้หมดเลย
แล้วมันไม่บอก แย่
ไม่ขอโทษกดแก้ก็เหมือนกันนะ แต่อย่ากดบ่อยนะถ้ากดบ่อยคนอื่นก็จะกระตุกเหมือนกัน ขอโทษที่ลืมบอก เพราะไปทำรถนานเกิน
แย่
<laughs> ผมก็ลืมวะล่ะ
ทำไมคิดว่ากระตุกอ๋อ
อยู่ดีต้นไม้หายหมดเลยใช่ไหม
อืม
ขุดแร่กดทีขุดแร่มันก็หายหมดเลยบางทีก็ไม่หายเพราะมอสมันบั๊กเยอะ อย่ากดชิปค้างนะกดชิปค้างมันก็จะกระตุก
อ๋อที่กระตุกอะเหตุผลเพราะใคร
เพราะกดชิป
ก่อนพี่พีจะมาหนูกดชิปค้างไว้ตลอดเลย
<laughs> โอเค
กดชิปค้างแล้วเดินอ่ะ
โอเครู้เลยก่อนใช่ไหม ก่อนทำเองใช่ไหม
ใช่ อืม
ตอนนี้หาได้จาก YouTube
นะฮะ ไม่ทิ้งหรอกขี้เกียจ
ไม่ทิ้งใช่ ไว้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทิ้งให้ คลิปเข้าเลยนะ ไม่มีลิงก์ดาวน์โหลดให้หรอก
ไม่มีลิงก์
โอ้ เอาไม้ไปซักกี่อันดี
มาสักกี่อันอะเอาไปเยอะเลยเราขุดถ่านขุดหิน ขุดถ่านขุดหิน
มันก็อันเดียวกันไหมอ๋อไม่ใช่ ขุดถ่าน
ต้องขุดหินก่อนไม่ใช่เหรอ อ้าว
เข้าใจ ได้มันนิดนึง
ค้างแล้วหายแล้ว ไม่ได้ทำอะไร
เอากดเจ็ดแล้วก็เลิกกดชิปอะมันจะเร็ว
อืม
ก่อนดูต้นนี้ดิ
โอ้โหโคตรเลย
มินิเนย
มินิเนยจอยเดอะเกมต่อไป
คนนี้มีอะไรนะมี YouTube ไหม
มี
คนนี้มี YouTube
ลงไปคลิปเดียว ต่อไปคาดเดาได้นะแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
คนต่อมาก็เป็นคนที่อยู่ในคลิปฉันบ่อยมา
ShakuganMew พูดคำหยาบบ่อยด้วย ใช่ไหม
ก
พูดคำหยาบบ่อยด้วย
ใช่ใช่ใช่เพราะคนนี้มาทีไรเซ็นเซอร์เกือบทุกคลิป เกือบทุกคลิป
ไม่เล่นเหรอ มิว เล่น ก็คิดว่าเหนื่อยเข้ามาโอ้โห
เซิร์ฟเต็มปะ
เฮ้ย
อ๋อมิวเข้าเหรอ เอ้าคือมิวเหรอ โอเคทุกคนมินิเนยคือ ShakuganMew ShakuganMew ขโมยโทรศัพท์มินิเนยมา แย่มาก
พี่ก่อนนะ
ไม่รู้
ไปเข้าเรา
เอ้ยไหน เรียกพี่หน่อยมาให้หน่อย
พี่เนย
1 2 3 4เข้ามาค้างแน่ไม่ต้องห่วง
อย่ากดชิปกันเยอะนะมิวจำได้ไหม
ห้ามกดชิปนะ
วันนี้ มอดนี้
ไม่ใช่มันมาเด้อ
นิ้ว
ทำไมหน้าจอมิวเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ทำอะไร
ในเกมค่ะ
โอ้โหและนางก็บอกว่านางไม่เล่น
เข้ามาเลยค่ะ เข้าฉันนะคะ
What
เราจะสลับเครื่องกันมาไหมเนี่ย
เออ
ไปอยู่ที่หมู่บ้านนั่นแหละ
วันนี้ลง YouTube นะ
สวัสดีค่ะเนี่ยแบบไปก่อนนะ
ไม่ถ่ายแล้ว
ช่องนะคะ
ไม่ทันแล้วเขาเปิดคลิปกันหมดแล้ว พี่กับพี่กรณ์เปิดแล้ว
แล้วก็ไลค์ช่องกับมิวไม่อยู่
มีรู้ไหม
พี่กรณ์
มีรู้ไหมพี่เขาถามพี่ว่าเปิดคลิปไหม
เปิดคลิปไง อยู่กับ ชานม
ชานม
เอ้า โอ้
พี่ชานมตอนไหน
มันแรกมากเลย
เดี๋ยวกดชิปดีเฮ้ย
แล้วก็คลิป
ใครก็ชีบวะ เมื่อกี้นี้
คิ้วเลยเหรอ
กดย่อ
กดย่อ
กูไม่ได้กดเลย
เจ็บไม่ตายสักทีก็ไม่
กูแหลกแหลกมาก
เขาหลายคนอะ
พี่เนยเขาเกมดี
ใครนี่โปไม่เอาแหลกเยอะ
อยู่ใส่กันนี่
พี่กับพี่กรณ์นี่แต่พี่กรณ์หายไปแล้ว
พี่อยู่ที่จุดที่พี่กรณ์บอกว่าจะสร้างบ้านอยู่นี่
มิวจำที่ที่มาพี่ได้ปะข้างหลัง
คือวันเปิดวะ
ผมยังจะ
คาแกะด้วย
ใครมันก็ชิปวะ
ขอร้องพี่น่าจะ
กดคลิปถ้าจะไม่กดเลย
เอามาออก
เอาหมดออกเลือดสีเขียวไม่ตายวะเนี่ย แล้วนายบอกว่าไม่มีมดไง
ตอนแรกไม่มี พี่ได้มาลง
ลงตอนไหนลงตั้งนานแล้ว
ลืม
ลงตั้งแต่ตอน
พี่ก็คิดว่า
เปิดเทอมแล้ว
มีรู้ไหมพี่เห็นพี่ลงมัดใช่ป่ะพี่ก็มันมัดอะไร ก็ได้ดู
ก็นี่
ก็ไม่มีอะไรแปลกๆไม่มีอะไรแปลกๆพอมาตัดไม้แค่นั้นเอา ตัดไม้ไปพักหนึ่งค่อยรู้
แล้วพวกมึงไม่รู้
เอาหมดเอาก่อนไหมหรือว่าเล่นเลย
เอาหมดออกก่อนก็ได้ เดี๋ยวมิวร้องให้
มันคือมอนแหละ
3 2 1เข้ามา
หาย
ต้องมดแบบให้สว่างหน่อย
มีคนเปล่า
ทุกคน
โอเค
ไม่คนงอน
มันก็ต้องทุกคนไม่แชร์ให้ตัวเองอยู่แล้ว ไม้คุณลงไปดิ
พูดมาแบบนี้เนี่ย
ไม้ก่อนมีเท่าไหร่
ไม่มีไม่รู้ไม่ได้ดู
ไม้ขาวพี่มี1ชุดกับอีก3อันไม้ดำมี53อัน
ไม้ดำนี่ไม้ไหน
ไม่โอ๊
ไม้โอ๊ก
โอเค
พูดพร้อมกันด้วย
เขาก็รู้
เฮ้ย
พวกแม่อะไร
ยังขุด
<laughs>
ไม่ได้เลย
ใครกล้าตกไปตรงหินหินงอกหินย้อย ตาย
ไม่ได้
ตายเลยอะ
มีเตียงสองอันเลยอะเอาพี่พี่เหลือเตียง
ตกนิดเดียวก็ตาย
ไว้
เออตาย
แป๊ะ ไม่ตายใช่ไหมจะได้ลงตาม
ใช่ไม่ตาย
แล้วพี่จะลงไป
แค่สร้างบ้านเองเลยหินงอกหินย้อยสวยมากเลยอะ
อืม
โอ้
นี่มิ้วนี่ มีสระน้ำด้วยนี่
ไหน โอ้ของชอบเลย
โอ้ตกไปแรงๆนี่เจ็บเอออย่าโดดนะบอกเนี่ยก่อน
ได้ของดีแล้วใช่ไหม
อย่าโดดนะหินงอกหินย้อยเต็มเลยข้างล่าง
ว่า
ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่
เฮ้ยตรงนี้โดดได้ตรงนี้โดดได้ตรงนี้ลึก
ขุดดิ เจอเพชรอยู่ด้วยข้างล่าง
มีเหล็กด้วยอ่ะ
วิยาเจอเพชรด้วยเหรอ
สร้างบ้านรวมกันเหรอ
อยู่ด้วยกันตรงนี้เนี่ยแหละ
อยู่ไหนกันนะ
คนละบ้านก็ได้นะอยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ข้าวเนื้ออยู่ไหน
บ้านเล็กๆอ่ะถ้าจะสร้างใหญ่ๆก็อยู่ด้วยกันเลย
ทุกคน พี่อยู่ไหน
อยู่ตรงบ่อใหญ่ๆ
ไม่อยู่โรงพยาบาล
อยู่บ่อใหญ่ๆเลย
บ้านนี้ปะ
มันมืดแล้วเนี่ยแต่พี่ปรับสว่างแล้ว
เลยตรงนั้นไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องเลยตรงนั้นไปอีก
เอาก่อนก้อนหายไปไหนแล้วก่อนก้อน
มันได้
ก็จะมาสร้างบ้านไงนี่
มันเห็นชื่อนะแต่ไม่เห็นนะ
ยังไงแบตหมดเลยค้าง กระตุก
นี่ไหนวะ
ที่ขุดหินสามารถขุดลาพีได้นะใครยังไม่รู้ก็บอกไว้ก่อน
ตาพีช
รู้เพราะว่าเคยเพิ่มไปขุด
อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนอะมาเนี่ย
เราอยู่ที่หมู่บ้าน
เห็นชื่อป่ะ
อยู่ในหลุมอ่ะ
เจ้า หลุมไหนวะมันมีได้หลุม
มันมีแค่สองหลุมไหม หลุมที่มีก้นลึก
ที่มันลึกลึกลึกเลยอ่ะ
ดูเครื่องมินิหน่อย
อ่ากลัวเครื่องตัวเองดับมากเลย
ๆเดี๋ยวพี่
ปรับไปแล้วเอานั้นออกไปแล้ว
อ๋อมันไอ้นี่บักมันบักมันไม่บักหรอกคนเยอะ
สวย
ใช่คนเยอะ
อ้าวตก
คนเยอะ
เอ้าเห็นชื่อใครด้วยอะ พี่ ชื่อใครอะ
ไหนชื่อ
เนี่ย ดูโคตรใจ นู่น
ชื่อพี่เองแหละ
นี้นางเอาต้นไม้มาด้วยนะ
มาเร็วมาเร็ว
พี่ก็เอามาแต่พี่ไม่ได้ขุดดินมา
จะไปหาได้ไงล่ะ ไกลแล้ว
ตกข้างล่างไม่ได้
เอ้ย
ชอบใจ
พี่ตรงนั้นบ้านหนูนะ
แต่พี่ได้ เหรอ
ช่าง
ข้างในบ้านก่อน
มินิเนยลูก
พูดอยู่ว่าช่าง
<laughs> ใช่
อย่ามาฝากได้ไหม
พี่กายอยู่ที่โล่งอ่ะ
พี่จะกลัวทำไม
พี่การ
ดินเราเยอะจะตาย
พี่การอยู่ที่โล่งอ่ะ
ไม่ตรงไหนได้มั่ง
พี่การอยู่ที่โล่งอ่ะ
อยู่ใต้น้ำหมดเลยอะ
พี่อยู่ในนั้นเลยพี่อยู่
อยู่ในน้ำเลย เฮ้ยก่อนทำไมน้ำมันไม่เท่ากัน
ไม่รู้
มันจะลงพึ่งด้วยอ่ะ
แต่ตรงนี้สูงกว่าตรงนี้ต่ำกว่า
อืม
แต่ว่ามันทะลุไปหากันได้
ใช่
ไปขุดเตียงก่อน
ว่าเจ
บอกแล้ว
ใหม่
มาสิมาถูตาย
ก็จะอยู่นิ่งทำไมตรงนี้
ฮะ
โอเค
พวกมึงไหนนะมึง
เดี๋ยวมันต่อ
ก่อน
นี่ไง พูดอะไรเนี่ย
ว่าเนี่ยดินในถ้ำก็มีนี่หว่า
ผมก็มาใช้ กระถาง
ก็ใช่ไงไปเอามาไหม
ที่ไหน
ก็พูดไปไหนนี่
ไหนกัน
สร้างบ้านเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
อยู่บนเขาปะ
เลย เดินมาตามชื่อมา
ตามชื่อมาเห็นนี่เหรอ
ทำไมเนี่ยไปนะแต่ว่า
ให้หลุมด้วย
ให้ทีเดียวเมื่อกี้
เช้าต้องตกถ้าตกโดดถ้าโดดตรงนี้ก็เจ็บนะมิว ไม่ได้ใครตีกระโดดตรงนี้ก็เจ็บ
ก็กูแล้วมึงมาเล่นอะไร
นี่ไงนี่ไงนี่ป่ะพี่ก่อน
หินงอกหินย้อย
นี่ป่ะ
เออ เดี๋ยวก็รู้เองแหละ ใครเป็นไร
มิวไปโดดเล่นใช่ไหม
โดดเล่นทำไม
ใครมา
มินิเด
มินิมินิเนมาแล้วก่อน
ใครมา
ปั่นจักรยานเล่นมานี่ดีมาก
ตามจริง Xbox เนยชื่อว่า ShakuganMew นะ
อืม
เนยไม่ใส่ Xbox อะ
ปั่นจักรยานเล่นมา
นี่ฮะ
ใส่
โคตรเหนื่อยเลย
Xbox ShakuganMew
ปั่นจักรยานเล่นกันปะล่ะ ไม่อยากเล่นแล้ว
เข้ามาแป๊บเดียวเอง
แทงคิ้ว
แทง
เยี่ยมเลย
เจ็บไหมก่อนจะตีให้ตาแดงอยู่
เจ็บมาก ไม่
เราอยู่ไหน
อย่าพีพีอย่าพีพี
มิวตีทีก็ตัวตกมา
เราอยู่ไหน
แย่ว่ะ
ก็เราจะเดินเล่นนายไม่ให้เราเดินนี่
จำทางมาด้วยเลย
ไอ้พวกมันไม่มีไหน มินิเนยดูเนยตักให้เราหน่อย
เดี๋ยวไปตัวกัน
เดี๋ยวเราเข้าไปหาคนก่อน วันนี้ทานเพียบเลยอะ
เพราะในนี้มีเพชรด้วยมีเหล็กด้วย
ใต้น้ำมีเพชรอยู่สองอัน
เฮ้ยมันทางเข้ามันอยู่ทางไหนวะ
ทางเข้า ตามชื่อตามชื่อ
ไม่มีชื่อ
มีมากมีเยอะ
ไม่
อ่ะไงไม่มีชื่อ
มีป่ะไม่มี
เดินเออใช่เดินตรงมา
ไหนวะ
มีเพชรเจอหมดเลยอะ
แล้วมึงไม่ขึ้นมาเลยอีโง่
มี นอนด้วย
มันจะขึ้นไปทำไมวะ
ก่อนถ้าเราลงไปข้างล่างกันให้มิวขึ้นไป